ซอย10/15ใกล้โกดังพี่ยา ใช่ไหม พี่ยาอยู่ หมู่13หนูอยู่หมู่10ใช่ไหมอยู่หมู่10ใช่ไหม มาทุกวันต้องเก็บก็ได้เดี๋ยวลูกน้องพี่ยาเก็บให้ ไป แล้วแต่ลูกค้าเลย ไอ เอ็ม ต้องมีไอ้ที่โต๊ะเก็บจานอยู่ตรงนี้ตัวนึงด้วยนะ
ก็ ร้อยครับหลักร้อย
100หลักร้อยแก้วนะ
ครับ
ถามว่ากาแฟหลักร้อยแก้วนี่อยู่ได้ไหมบัง
ได้ครับ
อยู่ได้เนาะ
ต้องกินต้องใช้ประหยัด
ใช่
ได้ครับ
นะ
ครับ
เราอยู่กันมานานแล้วกับบัง คนไหนที่อยู่แล้วแบบอะไรอ่ะ ทำอะไรแล้วมันเหมือนเดิมอ่ะ คุณภาพให้มันเหมือนเดิมยังไงก็อยู่ได้อ่ะ อันนี้บังเนี่ยอยู่กับเรามานานมากแล้วนะ
นาน
นานอ่ะอยู่ตั้งแต่ ไม่มีตลาด
ใช่ครับ
บังอยู่ตั้งแต่ไม่มีตลาดเนาะ
ใช่
บังอยู่โห
มาช่วงแรกๆขายข้าวเหนียว
ตั้งแต่ ที่
ใช่
ใช่ตรงนี้เป็นทางลูกรังอยู่เลยเนาะบังอยู่กับเรามานานมากแล้วนะ
ใช่
บรรยากาศดีจ้าเช้าๆเนี่ย ห้องแอร์ค่ะไปห้องแอร์ โลละ15ได้ไหม โอ้ยมันมากเลยมีด แปลมีดมาแปลกระด้งมา อยากร้าน มีอะไรก็เอามาขาย เขียวเสวย อ๋อเขียวเสวย เหลือง นี่เหลืองเหลืองอย่างนี้เลยนะ เขียวเสวย โล15 บาทให้ลูกค้าชิมได้เลยนะพี่เบา เมื่อวานนี้พี่ยาไปเหมามาจากไหนรู้ป่ะ
ส่วน
ตลาดไทย
โอ้
ซื้อมาโล10 บาท เนี่ย ไปเอากระด้งมาเร็วเอ็มกระด้ง2
ถูก
ใบ ใช่โล15 บาทพอไอ้เบา ขายโลละ15 บาทพอมะม่วง มีอะไรก็ขายได้หมดอ่ะ อันนี้อันละ10 บาทมาละ10 บาทแต่ต้องใส่กระด้ง เดี๋ยวรอกระด้งก่อน มันก็ไม่ดีกับเราใช่ไหม
อืม
ตอนนี้เราไม่ยุ่งเลยตลาดมันจะมีหรือไม่มีก็ต้องปล่อยเลยเพราะพี่ยาจะโฟกัสแต่ของพี่ยาเท่านั้น
อ่าฮะ
เอามา ยายนวล
ข้าวแกงมีขายทุกวันครับ
มีทุกวันไม่หยุด พี่ยาจะโฟกัสแต่ตัวเองนะตอนนี้ไม่ได้โฟกัสคนอื่น
ตลาด ตลาดพี่ญาก็คืออยู่คลองสามคลองหลวงปทุมธานีนะครับ
ใช่เทยายนวล แล้วป้ายมาแปะด้วยป้าย ให้ลูกค้าเลือกเลย แล้วกระป๋องมาใส่เนี่ย เก็บตังค์เลยตรงนี้ ไป อันนี้10 บาทจ้ามาละ10 บาทนะอุ้ยอยู่ในห้องแอร์เนี่ยเย็นสบายเนี่ย นะ เนี่ยพี่ยาซื้อมานะนี้นะ ซื้อมาถุงละ60 บาทใช่ไหม คือเราอย่าไปดูถูกเงินน้อยเงินมากเราไว้ก่อนอ่ะ ซื้อมาถุงละ พี่ยาน่ะซื้อมาถุงละ60แล้วพี่ยามาขายหัวละ10 บาทนะ
อืม
มันก็ได้กำไรอยู่นะไม่ใช่ว่าไม่ได้นะได้น้อยได้มากเราก็ทำไปเถอะ ทำงานมันต้องทำทุกอย่างทำไม่ได้ทุกอย่าง
ใช่
อย่าคิดว่าเรารวยแล้วเล็กๆน้อยๆเราไม่เอาเราต้องเอาหมดทุกอย่างนะเพราะว่าวันข้างหน้าเราไม่รู้หรอกว่าชีวิตมันจะเป็นยังไงใช่ไหม เขาถามว่า วันไหนที่พี่ยาไม่ขายของ
ไม่มี
ไม่วันไหนรู้ไหม
วันไหนครับ
วันที่ขายไม่ได้ วันที่พี่ยาไม่ขาย
วันที่ขายไม่ได้
วันที่ขายไม่ได้อะ มา หัวละ10 บาทป้านวลให้เขาเลือกเองนะ เนี่ยดีมากเลย10 บาทลูกค้า ไปต้มมะระกินเดี๋ยวโหสุดยอดเลยพี่ยาจะบอกให้มะระนี่พี่ยาคัดมาให้แล้ว พี่ยาเนี่ยคัดมาให้แล้วเดี๋ยวตอนบ่ายช่วงบ่ายนะช่วงเที่ยงนะเยอะพอดี ป้านวลเอามาสแปร์ไว้เลยนะช่วงเที่ยงเลยนะเก่งๆด้วยนะ
ใช่
คนไหนพูดไม่เก่งไม่เอานะ ลูกค้าต้องพูดเก่งๆ
เรียกลูกค้า
ได้เรียกลูกค้า เรียกลูกค้าไง มา เดี๋ยวจะพาไปดูไอ้นี่เลยนะ มีลูกพี่ใหญ่อยู่ปะ เดี๋ยวพี่ยาจะพาไปดูว่าเขาขายอะไรกันบ้างวันนี้ เดี๋ยวตั้งร้านให้ลูกน้องก่อน
มะม่วงน่ากินมาก
โล15 บาท
ใช่
มาเลย แก่จัดเลยนะ แก่มากเลยหมกนี่เดี๋ยวให้ดูนะ ให้ดูนะไม่รู้จะปอกยังไงดีวะ นี่ แก่จัดเลยผิวไม่สวยแต่แก่จัด ให้ลูกค้าชิมได้เลย10 บาทจ้ะ เอามาละ10 บาท จ่ายกับพี่ยาเลยจ้ะ
ตลาดพี่ยาเปิดทุกวันครับ
ทุกวันไม่หยุดเลย ไม่หยุดไม่หยุดเอาไปทำอะไรคะ ผัดไก่นะ ขายเมื่อวานนี้
ค่ะ
เมื่อวาน
คือมะม่วงมันล้นตลาด
ค่ะ
ไม่รู้จะเอาไปไหน
ขายถ้วยละ10 บาท
ใช่ได้ 800 800เมื่อวานเนี้ย
ได้80ถ้วย
มาขายที่เนี่ยครับ
ขายที่นี่
ใช่
อ๋อ
เดี๋ยวอาทิตย์หน้ามาใหม่
เสียค่าที่ไหมเมื่อวานหนูอะ
ไม่เสีย
ใช่พี่ยาไม่ได้เก็บนะเพราะเป็นชาวสวนไง
อืม
ดูที่นี่วันนี้นี่เดี๋ยวมาซื้อแกงพี่ยาก่อน เพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้วันจันทร์จะต้องพาคนแก่ไปล้างไตค่ะ ก็เลยว่าเดี๋ยววันนี้หยุดก่อน
ดีไหมโกดังเรามาอยู่ตรงนี้ดีไหม
โอ้โหนี่ไง นี่ไง
เมื่อวานเมื่อวานชิมยังครับข้าวแกง
โอ้กินทุกวัน
กินทุกวัน
อร่อยไหม
กินทุกวัน ไม่ต้องถาม
คุ้มไหมคุ้มไหม
ไม่ต้องถาม
ไม่อยากรู้ไง FC อยากรู้ว่าคุ้มไหม
ก็ทำถามว่าไเพราะซื้อทุกวัน
ซื้อทุกวัน
ซื้อทุกวันเพราะว่าเพิ่งมาขายร้านพี่ยาแต่เป็นคนที่นี่
<laughs> อืม
บ้านอยู่ 13/9 ค่ะ
เนี่ยอยู่ซอยถัดไปเนี่ย
อ๋อ
แล้วก็คิดว่าจะอุดหนุนพี่ยาทุกวันปะล่ะ ก็ซื้อตลอดอ่ะเนี่ยแต่ว่าวันนั้นมาเนี่ยมะม่วงมันเยอะก็เลยมาหาพี่ยาว่าจะเอามะม่วงบ้านมาขาย
อ๋อ ก็เลยเอามาขายเมื่อวาน
พี่ยาแกเลยมาขอแก
มาขอขายแล้ว
มาขายได้สัก3 อาทิตย์เนาะพี่ยาเนาะ
ใช่ แล้วพี่ยาวิ่งไป
อืม
วิ่งไปสอยมะม่วงที่บ้าน
บ้านเขา ไปเอาสอยมะม่วง
แล้วก็แฟนคลับพี่ยา FC พี่ยาก็ไปสอยเอง
ใช่ไปสอยเอง
ไปสอยเองที่บ้าน
นี่ชำต้นในนั่นน่ะเขียวใหญ่อะขาย
เดี๋ยวใหญ่เหรอ
ชำเลย
เดี๋ยวจะต้องหาวิธีก่อนไม่เคย
ชำกิ่ง ชำกิ่งเลยขายได้กิ่งละร้อยละร้อยละร้อยโอ้โห แล้วเอามา
เนี่ยพี่ยาแนะนำให้ทำก็เลยไอ้มะม่วงนั่นมาก็เลยแนะนำมาก็เลยได้มาเป็นกระปุกเป็นอะไร
แล้วพี่ยาจะบอกให้นะขายดีแล้ว
กระท้อนรออยู่ออกลูกแล้ว
ได้ได้
เดี๋ยวจะได้ทำลอยแก้วมาขาย
ได้ได้แล้วก็อะไรรู้ไหมชำกิ่งมะม่วงไว้แล้วมาขายกิ่งละร้อยละร้อยละร้อยโอ้โห รับรองเสาร์อาทิตย์ได้เกิน100กิ่งอ่ะ
เดี๋ยว ขอฝากกระท้อนกับสาเกด้วยนะคะกระท้อนกับสาเกบ้านเราเองเดี๋ยวจะแปรรูปมาขายเพราะว่า
ได้ สาเกเขาก็ดก
ดกแล้วมันก็ร่วงทิ้งเหมือนเดิม
วีอย่าทิ้งดิเอามาขาย
ก็มันไม่รู้จะไปขายที่ไหน เมื่อกี้เอาอกล่องแบบสุกตะกร้อมาฝากแม่ค้าเพื่อนเรา
อกล่องก็หวานเจี๊ยบเลยนะ
ค่ะค่ะ
มาไป
ถ้ายังไงก็มาเจอกันที่ร้านพี่ยานะคะก็ขอบคุณพี่ยา
นี่แม่
จริงๆที่แบบว่าจากเราไม่ได้ขายของเนาะไม่ได้เคยขายอ่ะดูสภาพก่อนแต่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวขอโมใหม่
เขาไม่ได้ตาสีตาสานะเขาทำงานอะไรบอกเขาดิ บอกเขา
อยู่มหาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชค่ะอยู่ฝ่ายฝึกอบรม
ใช
อืม
ถ้าใครเป็นนัก่ศึกษามสทเจอกัน
ใช่นี่นะเขาไม่ได้โหเขาทำงานดีนะ
ก็เดี๋ยวถ้าใครอะไรคุยถ้ามาที่นี่เป็นนักศึกษามสทก็ถ้าเจอกันก็ปรึกษาได้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เขาทำงานดีแต่เขาอยากเป็นแม่ค้า
อยากเป็นแม่ค้า
<laughs>
อยากแบบมีโมเมนต์เป็นแม่ค้าเหมือนพี่ยา
ลูกชายก็มาช่วยขายลูกชายเรียนวิศวะนะ
ใช่แล้วลูกชายเขาเรียนอะไรรู้ไหม
วิศวะอากาศยานพระจอมเกล้าพระนครเหนือ
อืม ใช่เขามีหน้า
อืม
ค่ะ
คือเขา
ไม่ก็คือเรา ทำสวนด้วยทำอะไรด้วยแล้วอาชีพเดียวมันไม่พอนะคะสมัยนี้
ใช่ แต่เป็นแม่ค้ามันก็มีความสุขไหม
มีความสุข
ขายได้800เมื่อวานนี้
มาที่นี่ก็มีอาชีพเสริมอะ
นี่ไง ซื้อกับข้าว
<laughs>
ขายได้เมื่อวาน800มันเสื้อข้าว
ซื้อกับข้าว
ปกติแล้วมันจะล่วงทิ้งเปล่าๆใช่ไหม
ถูก
มะม่วงอ่ะ
เราก็ต้องเอาเงินเก่าเงินมาซื้ออยู่ดีแต่วันนี้เราก็มีราย
อืม ดีครับดี
สาเกเชื่อมบวชสาเกเขาแนะนำมา
ได้เพิ่ม ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวรอสุกก่อนรอแก่ก่อน
รอก่อนนะรอก่อนนะ
เดี๋ยวลองชิมดูเชื่อมแบบบ้านๆทำแบบบ้านๆลองมาชิมดูค่ะราคาไม่แพง
พี่ยา รับซื้อมะม่วงแรดไปขายไหมคะลูกสวยๆ